รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ลงพื้นที่ตรวจราชการออกเยี่ยมโรงเรียน และติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลด้านการศึกษา เรียนดีมีความสุข ขณะที่คณะครูนักเรียนวินิตศึกษาลพบุรี เป็นปลื้มที่รัฐมนตรีศึกษาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมครับ เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2567 ในช่วงเช้านะครับที่โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคาร อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ ได้ลงพื้นที่ตรวจราชการเยี่ยมโรงเรียน และติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลด้านการศึกษา ในฐานะที่กำกับดูแลงานด้านการศึกษาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี โดยมีนายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขต 3 ตลอดจนผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการครู นักเรียน ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ร่วมให้การต้อนรับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบเข็มและเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติแก่นักเรียนที่ทำคุณงามความดี กล้าหาญและมีความเสียสละ ในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยเหตุเพลิงไหม้ในเขตตำบลบางคูอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมาจำนวน 5 ราย และมอบเกียรติบัตรให้กับผู้บริหารโรงเรียนดังกล่าวจำนวน 4 ราย จากนั้นในช่วงบ่าย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมชมผลงาน และการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์แห่งที่ 2 ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี โดยมีพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยข้าราชการครู นักเรียนให้การต้อนรับเมื่อไปถึงพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบและคณะได้เยี่ยมชมผลผลิตของนักเรียนวินิตศึกษา เช่น คาเฟ่ร้านกาแฟ น้ำเลมอนโซดา ไข่เค็มดินสอพอง น้ำยาอเนกประสงค์ ผักปลอดสารพิษ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ผลผลิตจากป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง กล้วยฉาบ สาธิตการคัดแยกขยะของนักเรียน และรวมทั้งชมนิทรรศการ การเรียนออนไลน์ โดยในแต่ละบูธจะมีนักเรียนสาธิตการทำและบรรยายทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ต่อจากนั้นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมคณะได้พบปะข้าราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ และผู้บริหารจังหวัดลพบุรีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบกล่าวว่า การเดินทางมาจังหวัดลพบุรีครั้งนี้ ถือว่าเป็นการมอบนโยบาย ร่วมพูดคุย โดยเฉพาะนโยบายที่ให้ไว้ตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่งคือ เรียนดีมีความสุข รวมทั้ง1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ ซึ่งประเด็นเหล่านี้เราต้องจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน เพราะโรงเรียนกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้ดูแลทั้งหมด บางโรงเรียนท้องถิ่นดูแลตำรวจดูแล เราต้องทำงานร่วมกัน การจะเรียนดีมีความสุข เราจะต้องยึดอยู่ใน2ขาคือ 1. ทำอย่างไรให้นักเรียนเป็นเลิศ และ 2. ทำอย่างไรให้เด็กเมื่อโตขึ้น มีความมั่นคงในชีวิต มีทักษะการใช้ชีวิต มีอาชีพ ซึ่งยุคนี้เราต้องรู้เท่าทันโลก สมัยก่อนเราควบคุม IA ต่อไปเราต้องทำงานร่วมกับ AI ปัจจุบันอาจมีเด็กบางคน ครอบครัวมีปัญหาทางเศรษฐกิจ ไม่จบศึกษาภาคบังคับ อันนี้เราต้องช่วยกันให้เด็กๆเหล่านี้เข้ามาในระบบ ให้เขาเรียนอย่างมีความสุข อยู่ในโรงเรียน อยู่กับครูก็ขอให้เขามีความสุขกับพวกเรา การศึกษาเป็นเรื่องของทุกคน ไม่ใช่ของกระทรวงศึกษาธิการอย่างเดียว อย่างนักเรียนโรงเรียนวินิตศึกษาที่ท่านเจ้าคุณดูแล เท่าที่ทราบน่าจะเป็นเลิศ เพราะไปต่อได้ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งในที่ประชุมนี้มีหลายท่านล้วนจบจากวินิตศึกษา ตั้งแต่เข้ามาดำรงตำแหน่งทำไปแล้วหลายเรื่อง ทั้งเรื่องไม่ต้องให้ครูอยู่เวร เพราะเคยเจอโรงเรียนบางแห่ง มีครูผู้หญิง2คนต้องอยู่เวรร่วมกัน ซึ่งแบบนี้ไม่ปลอดภัย จึงขอให้กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาช่วยดูแลแทน เราต้องลดภาระครู คืนครูให้กับนักเรียน คืนครูให้อยู่กับครอบครัว ในขณะเดียวกันจะต้องลดภาระนักเรียนด้วย การบ้านไม่มีแล้ว ต้องทำที่โรงเรียน เด็กกลับบ้านไปจะได้อยู่กับครอบครัว จะได้อยู่กับพ่อกับแม่ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือให้เพิ่มจำนวนภารโรง ของงบประมาณไปแล้ว หากไม่ได้อาจจะต้องใช้งบกลาง ซึ่งเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรี และรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำของระบบการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องมาดูกันในภาพรวมว่าจะทำอย่างไร อยากให้ทุกท่านจับมือแล้วเดินไปด้วยกัน โดยเฉพาะ1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ อยากทำให้จบภายในปี 2567 นี้ ขณะที่พระเทพเสนาบดีระบุว่าตอนนี้กำลังอบรมพระอุปัชฌาย์อยู่ที่วัดสามพระยากรุงเทพมหานคร เมื่อรัฐมนตรีมาเยี่ยมที่โรงเรียนวินิตศึกษา จึงลาการอบรมมาเพราะจำเป็น คณะครูนักเรียนดีใจและเป็นปลื้มมากที่รัฐมนตรีท่านเดินทางมาตรวจเยี่ยม พร้อมกับชิมผลผลิตของนักเรียนตามบูธต่างๆ ของโรงเรียนวินิตศึกษา นอกจากจะสอนให้นักเรียนเป็นเลิศทางวิชาการแล้ว เราพยายามฝึกให้นักเรียนมีทักษะในการใช้ชีวิต เช่น การทำไข่ดินสอพอง กล้วยฉาบ ปลูกผักปลอดสารพิษ โรงเรียนวินิตศึกษา เรามีแปลงศาสตร์ของพระราชา มีแปลงโคกหนองนา ภายในแปลงนี้มีกล้วย มีผักหลากหลายชนิด เงินที่นักเรียนขายได้ ทางโรงเรียนไม่ได้รับไว้ ให้นักเรียนไปแจกจ่ายกันเอง เด็กสมัยนี้ต้องสอนให้พึ่งตนเอง โรงเรียนวินิตศึกษาเป็นโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนา ปัจจุบันทั้งวินิตศึกษา 1 และวินิตศึกษา 2 มีนักเรียนรวมกันแล้วประมาณ 5,000 คน